กาญจนบุรีไม่คึกคักเปิดรับสมัครวันแรกนายก อบจ.กาญจน์มาเพียงรายเดียว เจี๊ยบ อมรัตน์โผล่ให้กำลังใจทนายสุกวี อดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล ลงสมัครในนามกลุ่มก้าวกาญจน์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีนายสุรพงษ์ปิยะโชติหรือหมอหนุ่ย ลาออกจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ที่เป็นโควต้าคนนอกพรรคเพื่อไทย ในครม.เศรษฐาหนึ่ง ดังนั้น กกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี และ กกต.ท้องถิ่น อบจ.กาญจนบุรี จึงได้กำหนดวันรับสมัครรับเลือกตั้งนายก อบจ.กาญจนบุรี เพื่อหาคนใหม่มาดำรงตำแหน่งนายก อบจ.กาญจนบุรีที่ว่างลง โดยได้กำหนดวันเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม ห้า วัน เริ่มตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกาของทุกวัน ส่วนวันเลือกตั้งได้กำหนดเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดเมื่อเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาวันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้เดินทางไปที่ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สถานที่เปิดรับสมัคร นายก อบจ.กาญจนบุรี โดยร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางไปติดตามความเรียบร้อยพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคน โดยมีนายสรัญยูอาทิตย์สรัญญากร ผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี พันจ่าเอกวิรัต ลำจวนเกียรติ รองผอ.สำนักงานกกต.จังหวัดกาญจนบุรี นายนิรันดร์บุญราช หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้ง และการมีส่วนร่วม และพนักงานรวมทั้งนายอนันต์ดิษฐ์สิริ ผอ.กกต.ท้องถิ่นประจำ อบจ.กาญจนบุรี พนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี และพนักงานอบจ.กาญจนบุรีให้การต้อนรับ มีสื่อมวลชนทุกแขนงรอรายงานข่าว สำหรับผู้สมัครนายกอบจ.กาญจนบุรี มีผู้เดินทางมารอเวลารับสมัครเพียงแค่คนเดียว คือนายวสพลแสงเป่าหรือที่รู้จักกันคือทนายสุกวี อดีตผู้สมัครสสกาญจนบุรีพรรคก้าวไกลเขตหนึ่ง โดยมีประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลมาคอยให้กำลังใจ และการลงสมัครในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล โดยลงสมัครในนามกลุ่มก้าวการ โดยเมื่อเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา นายวสพลแสงเป่าหรือทนายสุกวี ได้เข้าไปสมัครนายกอบจ.กาญจนบุรีเป็นคนแรก มีด้วยกันหกขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ลงทะเบียนแสดงตน ขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วน ขั้นตอนที่สาม ตรวจรับใบสมัครเอกสารและหลักฐาน ขั้นตอนที่สี่ ชำระค่าสมัครจำนวน สามหมื่น บาท ขั้นตอนที่ห้า ออกใบรับรองการสมัคร ขั้นตอนที่หก บันทึกข้อมูลรายงานผล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่นายวัสพลแสงเป่ากำลังทำตามขั้นตอนของการสมัครอยู่นั้น นางอมรัตน์โชคประมิตรกุลหรือเจี๊ยบอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล และกรรมการบริหารพรรค พร้อมทีมงานได้เดินทางมาถึงสถานที่เปิดรับสมัคร เมื่อประชาชนรวมทั้งผู้ที่มาให้กำลังใจ นายวัสพลแสงเป่าเห็น ต่างก็เข้าไปขอถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก และได้มีการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ซึ่งบรรยากาศในช่วงดังกล่าวนั้นเป็นไปอย่างคึกคัก ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยภายหลังว่า สืบเนื่องจากนายกอบจ.คนเดิมได้ลาออกจากตำแหน่งเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดังนั้นจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งนายกอบจ.ขึ้นภายใน หกสิบ วัน ดังนั้นกกต.จังหวัด อบจ.กาญจนบุรี และท้องถิ่นจังหวัดจึงประชุมหารือกัน เพื่อกำหนดเปิดวันรับสมัครและวันเลือกตั้งขึ้น วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ถือว่าเป็นวันคิกออฟของการเปิดรับสมัคร นายกอบจ.ในวันแรก ในวันนี้มาก็เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคน ทราบว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนมีความตั้งใจและมีความพร้อมในระหว่างวันรับสมัคร และหลังจากนี้ก็จะต้องมีหน่วยเลือกตั้งในวันเลือกตั้ง ทราบว่าทั้งจังหวัดกาญจนบุรีมีอยู่กว่า หนึ่งพัน หน่วยเลือกตั้ง ซึ่งต้องขอความร่วมมือจากทางในอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอด้วย เพื่อจะได้ให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ซึ่งตนได้มอบนโยบายไปแล้วว่า การเลือกตั้งนายกอบจ.กาญจนบุรีในครั้งนี้ จะต้องเกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เมื่อเกิดความเป็นธรรมแล้วทุกอย่างก็จะเกิดความสามัคคี และเกิดความสงบ แต่ต้องสร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ในการที่จะให้พี่น้องประชาชนเข้ามาเรียนรู้ในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งการเลือกตั้งนายกอบจ.นั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะต้องเข้ามาพัฒนาพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรี ให้มีความเจริญไปในทุกอำเภอ ด้านนายศรัณยูอาทิตย์สรัญญากร ผอ.กกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า จำนวนประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี คาดว่าจะมีอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออาจจะไปทำงานอยู่นอกพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยเมื่อถึงวันเลือกตั้งคือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เชื่อว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จะเดินทางมาลงคะแนนครบทั้งหมด ซึ่งการเลือกตั้งนายกอบจ.จะแตกต่างจากการเลือกตั้งสส เพราะการเลือกตั้งสสนั้นมีการลงคะแนนล่วงหน้า ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่อื่น สามารถลงคะแนนล่วงหน้าได้ แต่การเลือกตั้งอบจ.ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า อาจจะทำให้ผู้ที่ทำงานอยู่นอกพื้นที่ อาจจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ ดังนั้นการเลือกตั้งนายกอบจ.ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานี้ จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ก็สามารถแจ้งสาเหตุได้ทั้งก่อนและ หลังวันเลือกตั้งได้ภายใน เจ็ด วัน สำหรับการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาหลังปิดหีบเลือกตั้ง อาจจะทราบคะแนนล่าช้าไปบ้าง เพราะช่วงดังกล่าวอยู่ในช่วงฤดูฝน การขนหีบอาจจะเกิดความลำบาก โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล เช่นพื้นที่ตำบลไร่โว่ อำเภอสังขละบุรี ที่อยู่กลางป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ด้านตะวันตก เนื่องจากการลำเลียงจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ หรือรถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น ส่วนนางอมรัตน์ โชคประมิตรกุลหรือเจี๊ยบกล่าวว่าอันที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ส่งผู้สมัครลงในนามของพรรค แต่โชคไม่ดีเพราะเป็นช่วงรอยต่อ ครั้งแรกนั้นระดับท้องถิ่นเราจะให้คณะก้าวหน้าเป็นคนส่งลงสมัคร ซึ่งคณะก้าวหน้าที่มีคุณธนาธร คุณช่อ และอาจารย์ปิยบุตร เป็นผู้ดำเนินการ ส่วนพรรคก้าวไกลเราจะส่งเฉพาะนักการเมืองระดับชาติ คือระดับสภาที่มีการเลือกตั้งใหญ่ นี่คือครั้งที่ผ่านมา แต่ต่อจากนี้ไป การเมืองระดับท้องถิ่นจะส่งลงสมัครในนามพรรคก้าวไกลแล้ว แต่ช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อ จึงให้ผู้สมัครลงสมัครในนามส่วนตัวไปก่อน สำหรับจุดประสงค์ที่มาในวันนี้ก็เพื่อต้องการให้กำลังใจทนายสุกวีผู้สมัคร เพราะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ ก็อยากให้ผู้สมัครเอานโยบายดีๆของเรา มาผลักดันให้กับท้องถิ่นคืออบจ.กาญจนบุรี ซึ่งเมื่อวันนี้จังหวัดระยองก็แตกมาแล้ว อาจจะกระเพื่อมมาถึงจังหวัดกาญจนบุรีด้วยก็ได้ และเชื่อว่าหากทนายสุกวีได้เป็นนายกอบจ.กาญจนบุรี จะสามารถทำงานร่วมกับสอบจ.กาญจนบุรีได้ทุกเขต เพราะทนายสุกวีเป็นผู้ที่มีภาวะ ส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลได้สสจังหวัดระยองเพิ่มมาอีกหนึ่งเขต พรรคก้าวไกลก็จะได้ปทกมทเพิ่มมาอีกหนึ่งคณะ จากสิบคณะเป็นสิบเอ็ดคณะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับนายวัสพลแสงเป่า หรือทนายสุกวี เป็นผู้มารับสมัครเลือกตั้งนายกอบจ.เป็นคนแรก ดังนั้นจึงได้หมายเลขในการหาเสียงคือเบอร์หนึ่ง ส่วนจะมีใครมารับสมัครเพิ่มอีกหรือไม่ จะรายงานให้ทราบต่อไป
ครับก็ สืบสืบเนื่องจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านเดิมนะท่านได้ลาออก นะเมื่อ ปลายเดือน สิงหานะปลายเดือนสิงหานั้นผลก็ต้องเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยภายในหกสิบวันตามระเบียบ นั้นทางกกตจังหวัดก็ดีทางเจ้าหน้าที่ท่านปลัด นะและโดยว่าทางท้องถิ่นจังหวัด นะ ก็ต้องประชุมหารือกันในเรื่องของการ เปิดการรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคนใหม่ขึ้นมาภายในสิบวัน นั้นวันวันนี้นะวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นคิกออฟ นะวันแรกนะของการ รับสมัคร นะ ผู้ที่มีคุณสมบัติเข้ามาสมัคร รับนะเลือกตั้งนะครับอบจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็วันนี้ผมมานะก็มาให้กำลังใจ นะเจ้าหน้าที่ก็ได้รับการรายงานจากท่านกกตจังหวัดท่านท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนก็ตั้งใจนะทำงานแล้วก็มีความพร้อม นะทั้งในการนะรับสมัคร ก็ดีทั้งในงานที่หลังจากนี้แล้วเนี่ยก็จะต้องมีหน่วยเลือกตั้ง เรื่องของเราประมาณพันเศษนะหน่วยในพื้นที่จังหวัดทั้งหมด นะก็จะต้องขอความร่วมมือนะจากท่านนายอำเภอด้วย นะครับที่จะ ทำการเลือกตั้งด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะผมก็ได้มอบนโยบายกับทุกคนไว้ว่า เรื่องนี้มันจะต้องเกิดความเป็นธรรม แต่ทุกฝ่ายถ้าเป็นธรรมแล้วเนี่ย นะครับทุกอย่างก็จะเกิดความสามัคคีความสงบ แล้วก็ต้องสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ในการที่จะ ให้พี่น้องประชาชนเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของระบอบประชาธิปไตย นะเลือกผู้แทน เข้ามานะครับ ในเรื่องขององค์การบริหารจังหวัดก็มีความสำคัญแก่จังหวัดในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะทุกอำเภอนะครับ ก็ได้ฝากเจ้าหน้าที่ไว้เรียบร้อยครับ
ท่านครับกรณี
แต่อย่างไรก็ตามนะกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็น นะตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการดูแลเน้นในเรื่องของความมั่นคงนะตรงนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ นะครับ
จริงๆแล้วท่านเตือนในประสบการณ์ที่ลดละหรือห้าปีนี้
เพราะในของผมนี่แล้วแต่ประชาชนดีกว่า นะฮะพี่น้องประชาชนเขาต้องการอย่างไรก็เอาตามนั้น นะเพราะ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยใกล้ชิดพี่น้องประชาชน นะเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อกันให้กับทางราชการนะสู่พี่น้องประชาชนนะพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสิน นะ
ท่านคะหลังจากเกิดเหตุที่นครปฐมนะคะท่านได้มีการเอ่อกลับมาดูพื้นที่ไหนเป็นพิเศษนะคะเรื่องของข้าราชการคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน มันมีการมีเข้าข่ายแบบนั้นไหม
อ๋อ ของพื้นที่เรา ผมอยู่มา ก็หลายปีก็สงบดีนะ นะกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยก็นะเป็นพี่น้องรักใคร่สามัคคีกันของเมืองกาญอ่ะ นะของเมืองกาญก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอยู่มาเราก็ไม่มีอะไร นะฮะรักใคร่สามัคคีกันนะฮะเอ๊ะนี่ผมมาดูเรื่อง เรื่องนายกอบจแล้วทำไมไปทางนู้นได้ไม่รู้นะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมากจะน้อยกว่าเดิมที่ผ่านมา
อ่า นะ คือเท่าที่ผมได้รับรายงานจากกกตนะที่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดเราเนี่ยนะมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจ นะมา นะ ลงสมัครแล้วก็มาเลือกนะผู้แทนของเขาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะ อยู่ในอันดับที่ยี่สิบกว่าของประเทศถือถือว่าใช้ใช้ได้นะของเรา นะครับก็เชื่อว่าทางกกตก็ดีทางอบจก็คงจะสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยกันมาเลือกนะคนที่ เขารักเขาชอบ นะครับ
ก็ในการเลือกตั้งท้องถิ่นจริงๆคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ออกมาหมดแต่ว่าจริงๆคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆมันไม่ใช่อยู่เต็มจำนวนนะครับมันจะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะแต่คาดว่าน่าจะมาครบนั่นแหละประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าการเลือกตั้งสส มันมีเลือกตั้งล่วงหน้าคนที่อยู่ที่อื่นเขาก็สามารถที่จะลงคะแนนล่วงหน้าได้ หรือเขาทราบในระยะที่ว่าการประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศเขาก็จะมาในวันเลือกตั้งแต่นี้ถ้าเขาทำงานอยู่ที่อื่น แล้วเราเลือกวันที่ ยี่สิบสอง นะครับการที่เขาจะเดินทางมาบางทีก็ต้องใช้เวลาถึงสองวันหรือสามวันอย่างนี้เขาต้องลางานนั้นตรงนี้เราก็เราก็ต้องคาดหมายไว้ว่าเขาอาจจะไม่สามารถที่จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขา ใช้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งเว้นแต่การแจ้งเหตุที่ไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้ดังนั้นเบื้องต้นก็ตีไปว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเลือกอย่างเงี้ย
กรณีที่
นายกจะอยู่ได้กี่ปี
ผู้มาใช้สิทธิ์จะยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าถามทาง ผู้อำนวยการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วไม่ไม่มีผู้ใดมาขอใบ เอกสารเพื่อไปกรอกฉะนั้นเราก็จะยังไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ว่าการตัดสินใจเขาอาจจะรอดูท่าทีว่ามีใครลงบ้างจะตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจเพราะมันอาจจะมีผลกระทบกับความเป็นพรรคก็ได้นะครับฉะนั้นเขาก็ต้องคำนวณพิจารณาเพราะว่ามันมีเงื่อนไขว่าการมาบริหารงบประมาณของนายก
อืม
มันไม่ใช่มาเดี่ยวๆได้นะครับมันต้องอาศัยสมาชิกด้วยแต่ว่าทีมหรือสมาชิกมันไม่ได้เลือกพร้อมกันไง
อืม อืม
มันก็ก็ต้องคิดพอสมควรว่าโอเคถ้าไปลงแล้วจะเป็นทีมเดียวกันไหมหรือได้รับการสนับสนุนมากน้อยเพียงใดก็เป็นข้อพิจารณาของผู้สมัครหรือของพรรคนั้นด้วยครับ
อืม อืม
ประธานสภาทนายความจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล ที่ผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ ในฐานะที่ผมได้ลงพื้นที่มาโดยตลอด ตั้งแต่ ไม่ใช่เฉพาะ ในเรื่องการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ ผมเดินมาตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นทนายความ แล้วก็ได้ไปพบเห็นสิ่งต่างๆ และมี ปัญหา ใดๆนี่ผมก็จะ รับรู้รับทราบมันโดยตลอด เพราะฉะนั้นในการเข้ามา สมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ผมตั้งใจว่าจะมาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้อง ให้มีความสุขนะครับ ในอำนาจหน้าที่ที่ทำได้ตามกฎหมาย ครับ
ฝาก อะไรหมายเลขอะไรได้
เอ่อตอนนี้มาสมัครคนแรกฮะและคนเดียวนะฮะในช่วงนี้ก็เลยได้เบอร์หนึ่งนะครับ ก็ต้องฝากเบอร์หนึ่งไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยความในใจเอ่อฝากไว้ในแรงใจอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องครับเบอร์หนึ่งครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญจน์ ไหลวาริน รายงาน